อาชีพที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ควรทำเพราะเป็นการสร้างวิบากกรรมติดตัวเราไปค่ะ 1- ค้า,าหรือเครื่องมือที่ใช้ทำกันเช่น 2- ค้าสัตว์คือการทำให้หมดอิสรภาพเช่นการค้าสัตว์ค้า,าหรือการใช้แรงงานอย่างทารุณ 3- ค้าขายเนื้อหรือค้าสัตว์ให้เขาเอาไป เป็นการส่งเสริมให้ทำผิดศินข้อหนึ่งค่ะ 4. ค้าของมึนยาติดเป็นเหตุให้ผู้เสพเกิดความประมาทค้ายยายาที่เป็นอันตรายต่อชีวิตเช่นยาแมลงค่ะ5ข้อนี้คืออาชีพที่เราไม่ควรทำและไม่ควรชักชวนผู้อื่นทำอาชีพที่ดีไม่ใช่แค่ได้เงินเยอะแต่ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นนะคะใครที่ประกอบอาชีพที่กล่าวมานี้ถ้าเลิกได้เลิกนะคะ แต่ถ้ายังเลิกไม่ได้ก็ให้สั่งสมบุญทุกบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลังแล้วอธิษฐานจิตเอาบุญช่วยขอให้ได้อาชีพใหม่ที่เป็นสัมมาอาชีพและจำไว้นะคะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจก็ยังมีเวลาให้เราได้แก้ไขค่ะ